สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูบ้านๆมาฝากกันนะคะวันนี้เราจะมาทำปลาดุกต้มน้ำปลาร้ากันนะคะสำหรับวันนี้วัตถุดิบของเราก็มี ปลาดุกค่ะวันนี้เราใช้1ตัวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วตอนล้างนะคะเราเคล้าเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดข่านะคะ วันนี้เราใช้พริกกระเหรี่ยงค่ะ หอมแดง พริกป่นน้ำตาลทรายผักชีฝรั่งมะนาวน้ำสะอาดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำปลาร้าวันนี้เราใช้ปลาร้าแบบขวดนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเราเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะเรามาทำการต้มน้ำปลาร้ากันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำสะอาดลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำนะคะวันนี้เราเติมน้ำไปประมาณครึ่งลิตรก่อนนะคะให้น้ำเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ เราใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ4 ทัพพีก่อนค่ะ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เราใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะหอมแดงนี่เราทุบนิดนึงนะคะ เราจะต้มให้น้ำปลาร้าเดือดก่อนนะคะให้ได้กลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูดและข่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาปลาลงไปใส่ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะตอนเราใส่ปลาดุกนะคะเราจะไม่คนนะคะ เดี๋ยวเราให้ปลาสุกก่อนค่ะ ระหว่างนี้เราช้อนฟองออกได้นะคะ ปลาดุกเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลทรายลงไปเพื่อตัดรสชาตินิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนค่ะ ตอนนี้ปลาดุกเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบมะนาวใส่พริกป่นกันข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราบีบมะนาวค่ะ เราใช้มะนาว1ลูกนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ โรยหน้าเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เรานำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเราสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ